รวมรถมือสอง jk สวัสดีค่ะ มาพบกันในวันนี้นะคะ รถเก๋งมือสองราคาหลักหมื่นรุ่นนี้นะคะ ใช้ดีจริงค่ะทุกท่าน เป็นรถ Toyota Vios เจน สอง ตัว E นะคะ รถสวยค่ะ เครื่องเกียร์ดีนะคะ ใช้งานได้ปกติ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบนะคะ มีระบบเซ็นทรัลล็อคด้วย ช่วงล่างก็แน่นๆนะคะ แอร์เย็นค่ะ ภาษีไม่ขาด ภายในดูสะอาดค่ะ ความร้อนปกตินะคะ วิ่งทางไกลได้ ช่วงล่างไม่มีเสียงดังค่ะ ไม่ว่าจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไม่มีเสียงดังนะคะ ราคาแบบคุ้มค่าค่ะ คันนี้ราคา เก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ พร้อมขับพร้อมใช้ค่ะ สนใจต่อรองราคากันได้ตามสมควรเลยค่ะ เป็นรถเก๋งเกียร์ออโต้แต่ราคาประหยัดนะคะ สนใจทักคุยและนัดดูรถ ติดต่อได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปเลยนะคะ แนะนำให้นัดล่วงหน้ากันก่อนค่ะ ก่อนออกเดินทางนะคะ เพื่อประโยชน์และความสะดวกทั้งสองฝ่าย ในวันนี้แอดมินต้องลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ